อ่ะโอเคแต่ว่าแน่นอนว่าชิ้นนี้เนี่ยหลายคนรู้กันอยู่แล้วว่าน้องณเดชน์เล่นอูคูเลเล่แล้วก็ชื่นชอบมากๆซะด้วยสิใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ชิ้นนี้จัดประมูลเลย
ครับผมใช่ครับ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
เอิ่ม งั้น เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะเริ่มต้นสำหรับอูคูเลเล่ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะชิ้นสุดท้ายสำหรับในการประมูลที่จะร่วมทำบุญกับ Bausch and Lomb นะคะสภากาชาดไทยแล้วก็ร่วมทำบุญกับน้องณเดชน์ด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ไปค่ะเหมือนเดิมนะคะขึ้นครั้งละหนึ่งร้อยบาทหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ สามพันห้าร้อยค่ะ
สามพันห้าครับ
ขอบคุณมากๆค่ะเป็นการประเดิมที่น่ารักมากสาม
เงินเงินเงินเกษียณครับผม เอาไม่ใช่
มีมีการแฉด้วย หนึ่งพันตอนนี้จากหนึ่งพันเก้าร้อย
แซวเล่นครับแซวเล่น
บาทเป็น สามพันห้าร้อย แล้วนะคะ สามพันห้าร้อย บาทนับหนึ่ง สามพันห้าร้อย บาทนับสอง สามพันห้าร้อย บาทนับ นับ เดี๋ยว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 โอ้ยมีการแยกกัน
อ่า
มีการแยกกัน
ยังไงยังไง
เอาเริ่มทางไหนทางนู้นก่อนนะคะ
สี่พันนะครับผม
สี่พันค่ะฝั่งนู้นค่ะ หกพันค่ะ
หกพันนะฮะ
เดี๋ยวนะ พี่ว่าตรงนี้มีที่มา หกพันเนี่ยแต่ละคนลงขันกันคนละห้าร้อยบาท
ครับ
จริงๆ
เอ่อมันถอดได้นะสายกับอุปกรณ์นะพี่ นะฮะถอดได้นะครับ
เดี๋ยวนะฝั่งนู้นเท่าไหร่คะ
หกพันห้าครับผม
หกพันห้าร้อยค่ะหกพันห้าร้อย บาทนับหนึ่งเฮ้ยเรามีหลายคน น้องเขาก็บอกแล้วว่าสายเสยเนี่ยมันสามารถแบ่งแยกกันได้นะคะ